ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
ทิดบ้วนบางประมามาแล้วครับ เชิญท่านรับฟังเสียงกันเถิดหนา ทิดบ้วนคุย สาระแทรกวิชา มีเฮฮาตามประสาทิดบ้วนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทิดบ้วนบางประมาหนุ่มเหลือน้อยหน้ามนคนเสี่ยงเนอ ผมก็มาจัดรายการให้ท่านได้ฟังกันเป็นประจำ ใครมีปัญหาอะไรก็สอบถามมาได้นะที่รายการของเราเนี่ย ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาก็คือ อดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์ หลายคนถามผมมาว่า ผมเป็นใคร ผมในอดีตก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ภาควิชาโรคพืชคณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แต่ว่าจัดรายการวิทยุมา ตั้งแต่ราวเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนู่นแล้ว นะฮะแต่ว่าสมัยก่อนนู้นก็จะมีคนรู้จัก กันในแวดวงเฉพาะเกษตรกร นะฮะแล้วก็เห็นแต่ได้ยินแต่เสียงไม่เห็นหน้า ยุคต่อมาก็ทำรายการโทรทัศน์ เดี๋ยวนี้ท่านจะติดตามรับชม รายการโทรทัศน์ก็ อยู่ที่ช่องสามสิบ ตีห้าครึ่งถึง หกโมงเช้าโดยประมาณเนี่ยนะ วันเสาร์และวันอาทิตย์ทุกเสาร์ทุกอาทิตย์ครับ นะแล้วก็ ทางยูทาง Facebook ก็จันทร์พุธศุกร์จันทร์กับศุกร์ก็ทุ่มครึ่ง ส่วนวันพุธก็หนึ่งทุ่ม นะครับแล้ววัน ธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ท่านก็ฟังคลิปเสียงผมเนี่ย นะครับจันทร์ถึงศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ อันนี้ก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่บ้วนบางประมาก็เอาประสบการณ์ มาเล่าให้ฟังในชื่อรายการว่าตามติดทิดบ้วน ไม่ได้คุยเรื่องเกษตรนะครับคุยเรื่อง ทั่วไป เจตนาก็คือว่าจะบันทึกเรื่องราวไว้ให้ลูกหลานฟัง ก็เอามาเผื่อแผ่เผื่อท่านอยากจะฟังด้วยก็ดีเผื่อมันมีประโยชน์อะไรนะครับ เรากำลังอยู่กับบรรยากาศของการตอบคำถามของคุณท็อปจิรศักดิ์ปกติคำถามพวกนี้ ผมตอบสั้นๆ ใน Facebook ผมตอบสั้นๆในบางที่ไปแล้ว แต่ว่าทางคลิปเสียงเนี่ยเราสามารถขยายความได้ ผมกำลังว่า ไม่เห็นด้วยกับการปลูก มันฝรั่งตามความคิดคุณท็อป แต่บอกว่าถ้าจะไปสืบสาน การปลูกมันสำปะหลังปลูกอ้อยปลูกข้าวโพด ต้องทำอย่างไร เพราะฉะนั้น ที่ท่านทำมาได้เป็นเวลานานแล้วก็เลี้ยงชีวิตเราทุกคนมาได้แปลว่ามันต้องมีดีอยู่ แต่ว่าเราก็ต้องไปวิเคราะห์ ที่เขาทำอยู่อะไรมันดีอะไรมันเสียอะไรมันถูกอะไรมันไม่ถูก แล้วเราก็พัฒนาต่อไปและผมก็อยู่ในส่วนของอ้อย ผมก็เล่าให้ฟังว่าอ้อยนั้นสำคัญคือน้ำ ถ้ามีน้ำสม่ำเสมอเดี๋ยวนี้วงการปลูกอ้อย เริ่มตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน ผมไปนำ อภิปรายเรื่องอ้อยตอนนั้นเขาก็เพิ่งจะมีการแนะนำ สายน้ำหยด เดี๋ยวนี้ไปดูเลยครับ แถวอู่ทองปลูกอ้อยกันแถวพระพาชัยอะไรนี่ นะชาวบ้านเดินน้ำ สายน้ำหยดกันเต็มไปหมด นะนี่ก็เป็นเทคโนโลยีจากอิสราเอล นะครับก็ทำให้อ้อยได้น้ำได้ท่าแล้วก็ไม่สิ้นเปลืองมาก ไม่งั้นก็ดูดน้ำโอ้ยค่าน้ำมันแบบนี้ก็อยู่ไม่ไหวละ พี่น้องครับ อ้อยนั้นปลูกครั้งเดียวถ้าเริ่มต้นดีนะ เตรียมดินดี นะท่อนพันธุ์ดีนะ และดูแลรักษาดีนะ คำว่าดูแลรักษาดีเนี่ย ผมกำลังจะบอกคุณท็อปว่า ปลูกอ้อย ต้องกลัวอะไรครับ กลัวลำดับแรก โรคใบขาว ซึ่งเกิดจากเชื้อไฟโตพลาสมา นี่ท่านไปอ่านหนังสือ โรคอ้อยของดอกเตอร์ ธนาครจารุพัฒน์แล้วก็มีอีกหลายคน รวมรู้สึกจะมีชื่อผมอยู่ด้วยแล้วมั้งตรงนั้นนะ นะฮะ หนังสือโรคอ้อย โรคสำคัญคือโรคใบขาวเกิดครั้งแรกที่สามชุกสุพรรณบุรี ตอนนั้นชาวบ้านว่าอ้อยเผือกอ้อยเผือกโอ้ดีใจเจออ้อยเผือก ขุด เอาไปถวาย ไปไหว้ อยู่บนหิ้ง เลยรวยเลยปีนั้น รวยเพราะอะไรครับ รวยเพราะว่า เชื้อมันไปตายอยู่บนหิ้งนน ถ้าไม่ขุดแล้วก็จนเลย เพราะมันมีแมลง นำโรคจากต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่งได้ นะครับแล้วก็มีผู้ศึกษาวิจัย นะอีกต่อเนื่องมาคุณยุพารุ่นพี่ผมปีหนึ่งนี่ก็ศึกษาวิธีการแช่ท่อนอ้อยยังไง ให้มันปลอด โรคหมดเชื้อ ใช้สารเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์อะไรเนี่ยแต่ว่าเอาเป็นว่า เวลาท่านปลูกอ้อยเนี่ย ท่านต้องรู้ว่าโรคที่มันจะติดมากับท่อนอ้อยเนี่ย มันมีโรคใบขาว นะ นะบางคนเรียกโรคกอตะไคร้ก็มี นะครับ แต่ถ้าใบเหลืองเป็นวงวงวงอันนั้นไม่ใช่นะ อันนั้นจะเจอแถวกาญจนบุรีก็คือนั่นถ้าเป็นดินจอมปลวกเก่าอ่ะ ถ้าเป็นดินจอมปลวกกันจะเป็นวงเหลืองๆแบบนั้น แต่ว่าอันนี้ <coughs> มันเหลืองกระจายทั่วไป นะครับไม่โต ติดมากับท่อนอ้อย แล้วโรคที่ติดมากับท่อนอ้อยแล้วเงียบคนไม่รู้เลย คือโรคไวรัส โรคไวรัส ท่านไปดูนะ ใบอ้อยเนี่ย ถ้ามันไม่เขียว นะ แต่มันเขียวแล้วมันมีขีด มันมีขีดสั้นๆนะเขียวสลับเหลืองๆเนี่ย ไอเนี่ย ก็คือโรค อ่า โรคของไวรัสของอ้อย คนวิจัยเรื่องนี้จะเป็นดอกเตอร์พิสารสิริธร นะ อ่ารุ่นพี่ผมปีหนึ่ง คนนี้เคย ยากจนโดยการนอนหอพัก นะเช่าหอพักแม่ยายนอนกันอยู่สองคน <laughs> ค่าหอพักสองร้อยกว่า แบ่งเฉลี่ยออกคนละร้อย นะในเวลาต่อมานะเขาก็เกือบจะได้ น้องน้องภรรยาผมนะแต่ว่าไม่ได้ไปมีแฟนซะก่อน ส่วนผมก็ได้ลูกสาวคนโตของเจ้าของหอพัก นะฮะผมก็เลยต้องรับเลี้ยงดูเธอมาจนถึงทุกวันนี้ <laughs> พี่น้องครับเอานอกเรื่องมั่งอย่ามันจะไปเครียดกับวิชาการเกิน เพราะฉะนั้นปลูกอ้อยต้องรู้ ว่านอกจากไฟโตพลาสมา หรือไมโครพลาสมาในอดีตเนี่ยนะ ก็ โรคใบด่าง โรคไวรัส แล้วก็โรคที่ชาวบ้านเรียกดอกธูป นะฮะ คืออะไรครับ คือเวลา แล้วโรคแส้ดำเนี่ย คือปลายยอดอ่อนของอ้อย มันจะมีอาการเหมือนธูปที่เผาแล้วครับ ชาวบ้านก็เลยเรียกง่ายๆว่าโรคดอกธูป นะฮะ แต่ว่าในทางวิชาการก็ไม่เรียกดอกธูปกันก็เรียกแส้ดำ อันนี้ก็เป็นเชื้อรา แล้วก็ติดมาได้กับท่อนพันธุ์ เพราะฉะนั้น ถ้าจะปลูกอ้อยให้รวย ท่านต้องยอมสละที่สักแปลงหนึ่ง เป็นแปลงปลูกเพื่อ เอาไว้ทำพันธุ์โดยเฉพาะ ในกรณีที่ท่านรู้ว่า ปีต่อไปนี้ท่านจะต้องรื้อตออ้อยเก่าออกหมดแล้ว นะท่านต้องรื้อตออ้อยเก่าออกแล้วจะต้องปลูกใหม่ ท่านจะต้องไปหา ท่อนพันธุ์ดีมาแล้วมาปลูกขยายไว้แล้วคำนวณ ว่าเราได้อ้อยไร่ละกี่ตัน แล้วมันจะใช้พอปลูกไหมเพราะถ้าเริ่มต้น พันธุ์ดี ดินดี นะฮะการดูแลดีก็คือที่กำลังพูดนี้ ไม่เอาโรคติดเชื้อ มากับท่อนพันธุ์ แต่มันไม่ใช่แค่นี้นะครับ โรคอ้อยมันเยอะกว่านี้ โรคเส้นใบแดงเห็นไหม ไอ้เส้นกลางใบอะที่สีแดงอะ นั่นก็เชื้อรา นะโรคเหี่ยวของอ้อย ก็เชื้อรา อ้าวเดี๋ยววันหลังถ้าใครสนใจโรคอ้อยชนิดไหน ถามไถ่มาแล้วผมจะคุยให้ฟังโดยเฉพาะก็ได้ เพราะมันมีตั้งเยอะ พี่น้องครับ แมลงที่สำคัญของอ้อย คืออะไรหนอนกอครับ เวลาปลูกอ้อยไปปรากฏว่าอ้อยยังต้นเล็กๆยอดแห้งซะแล้ว อันนั้นชัดเจนว่า หนอนกออ้อยมันก็ไป เจาะชัย นะ ที่ในลำต้น มันก็เลยมีอาการอย่างที่ว่า นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้อง เตรียมการไว้ตั้งแต่แรก ท่านลองไปฟังรายละเอียด ที่ผมพูดเรื่องอ้อยไว้แล้วนะฮะ สามตอน นะครับ นะแล้วก็ สิ่งที่ท่านต้องระมัดระวัง นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า แมลงศัตรูอ้อยนอกจากหนอนกอก็มีด้วง นะที่มันเจาะลำต้นอ้อย นอกจากหนอนกออ้อยแล้วเนี่ยนะครับ นะฮะมันก็จะมีหนอนเจาะลำต้นอ้อย สมัยหนึ่งนี่ ผมไปกับอาจารย์ผมไปคุมนิสิตฝึกงานที่บ้านบึง ชลบุรี ปรากฏว่า ก็ ยุคนั้น หนอนมันระบาดมาก เขาไม่รู้ทำไงเขา บอกว่าให้จับหนอนมา ผ่าท้องซะแล้วยัดไส้หมู <laughs> เป็น เป็น หนอนของด้วงที่เอามาจับมายัดไส้หมูซะ อันนี้ก็เป็นแมลงศัตรูสำคัญนั้นส่วนใหญ่อยู่ที่น้ำกับปุ๋ยครับ คือถ้าน้ำถึงปุ๋ยถึงนี่นะ โอ้อ้อยลำใหญ่ลำยาว ขายได้ราคาดีแล้วระบบตลาดอ้อยต้องบอกว่าสุดยอด นะมีระบบ ซึ่งผมก็อยากให้ข้าวโพดข้าวมันสำปะหลังมะพร้าวปาล์มน้ำมันพืชอุตสาหกรรมทั้งหลายอะ แต่ว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงไม่ทำ เพราะฉะนั้นอย่างอ้อยเนี่ย แม่ข่ายที่ทำตอนนั้นเนี่ย คือกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะสมัยนั้นพระท่าน จิรายุอิสรางกูล ณ อยุธยาท่านเป็นรัฐมนตรี กระทรวงอุตสาหกรรม นะฮะแล้วพืชอื่นล่ะครับ นะเราถือว่าพืชเหล่านี้เป็นพืชอุตสาหกรรมไหม ถ้าคิดว่าใช่ ข้าวก็ใช่ข้าวโพดก็ใช่มะพร้าวก็ใช่ปาล์มน้ำมันก็ใช่ กระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร ควรจะจัดประชุมใหญ่ทั้งประเทศ แล้วจัดระบบ ให้ทำเกษตรหุ้นส่วน เกษตรหุ้นส่วนคือ คนปลูกจะได้เท่าไหร่ได้กี่ส่วน โรงงานที่แปรรูป จะได้กี่ส่วน กระทรวงพาณิชย์มาช่วยดู เรื่องราคา เนี่ยฮะมันต้องแบบนี้อ้าวเดี๋ยวรอก่อน รอใครบางคนที่เป็นผู้ว่ามาเป็นนายกก่อน เรื่องพวกนี้น่าจะเกิดไม่ยาก <coughs> นะครับ พี่น้องแฟนๆรายการครับคราวนี้คุณท็อป <coughs> ก็บอกว่า บางครั้ง ก็ปลูกแตงโม คุณพ่อคุณแม่อยากให้ไปรับช่วง <coughs> นะครับ ที่เขาปลูกแตงโมเนี่ย คุณท็อปเคยสังเกตไหมว่า เขาจะไม่ปลูกช่วงฤดูฝน ฮะ เขาจะปลูกช่วงปลายฝนต้นหนาวใช่ไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าแตงโมนั้น มันเป็นพืชที่ไม่ชอบแฉะ มันเป็นพืชที่ต้องการแดดดีๆฟ้าครึมครึมเมฆมัวมัว ดินแฉะแฉะ โรคที่จะเป็น มันก็คือโรคเถาเหี่ยว ที่เกิดจาก Fusarium oxysporum นะเป็นแล้วเหี่ยวเหลือง หรือบางครั้ง ถ้ามีเต่าแตง ไปกัดกินไอ้ต้นที่เป็นเถาเหี่ยว แต่เถาเหี่ยวที่ว่านี่เหี่ยวเขียวๆมันก็เกิดจากเชื้อ แบคทีเรีย นะฮะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าไอ้เต่าแตงมันไปกัดกินไอ้ต้นที่เป็นที่เหี่ยวเนี่ย แล้วมันก็ไปเกิด ไปกินไอ้ต้นที่มันปกติ เชื้อมันติดไปกับปากมันมันก็เท่ากับพาเชื้อเข้าไปในต้น เพราะฉะนั้นเวลาเขาปลูกแตงโมในโรคที่เขากลัวมาก คือโรคเถาเหี่ยวที่เกิดจากแบคทีเรียแล้วก็ โรคเหี่ยวที่เกิดจากเชื้อรา นะครับ เขาเลยไม่ปลูกซ้ำที่ คุณท็อปจึงเล่าให้ฟังว่าบางครั้งถูกต้องครับ บางครั้ง ก็หมายความว่าไม่ได้ปลูกบ่อย เพราะแตงโมปลูกซ้ำที่ไม่ดี แต่ว่า ถ้าคุณท็อปจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า เอ้ย มีที่ตั้งร้อยไร่ งวดนี้เจ็ดไร่ เราก็ปลูกอีกเจ็ดไร่นี้ อีกงวดหนึ่งเราก็ไปปลูกเจ็ดไร่ที่ไกลไปหน่อย นะเขาเรียกว่าทำแปลงหมุนเวียน ไอ้อย่างนั้นก็ปลูกได้ทุกปี นะครับ เพราะว่าการระบาดมันก็ไม่ไม่รุนแรงในแง่ของโรคนะ แต่ว่าที่ทำให้คนสิ้นเนื้อประดาตัว หมดเนื้อหมดตัว เพราะแตงโมเนี่ย ก็ แล้วแล้วเกิดกับแตงโมเนี่ย ก็คือเพลี้ยไฟครับ คือพวกพืชตระกูลแตงเนี่ยเวลาท่านปลูก ตอนเริ่มแตกใบเบี้ยมาใบเบี้ยคือใบเลี้ยง นะ มีใบอยู่ไม่กี่ใบช่วงนี้สำคัญ ท่านต้องคุมเต่าแตงให้อยู่ เต่าแตงนี่ตัวสีส้มๆหัวยาวๆมันจะแทะกัดกินใบจนใบไม่เหลือใบไม่เหลือมันโตต่อไม่ได้ แต่เอาละ อันนี้ก็คาร์บอริล แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่แล้ว นะครับ ถ้าเราเอาเต่าแตงอยู่ แตงเริ่มจะเลื้อยเถา ทอดยอด ตรงนี้แหละครับพี่น้องครับ ตอนที่จะเลื้อยเถาทอดยอดเนี่ย บางทีมันเดินเดินไปมันหยุดชะงักเลย ไม่เดินฮะ เถาแทนที่จะเลื้อยไปตามดินหรือตามอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ไป ไอ้ข้างหลังดันมาหมายถึงเซลล์เจริญเติบโตมาไอ้ข้างหน้าหด มันก็เลยโก่งขึ้นฟ้า ชาวบ้านเลยเรียกอาการนี้ว่าไอ้โต้ง นะ ซึ่งเกิดจากการที่เพลี้ยไฟ ไปดูดกินน้ำเลี้ยงที่ยอด อันนี้เล่นงานที่ยอดครับ บางคนบอกยาผมก็ฉีดเอาไม่อยู่ ถ้ายาประเภทสัมผัสเอาไม่อยู่หรอก เพราะอะไร เพราะว่าพอฉีดไปเนี่ย ไอ้ละอองของเมล็ดยาเนี่ย ละอองของยาเนี่ย มันไปเกาะอยู่กับขนแตงมันมีขนเนี่ย ใช่ไหมมันไม่โดนตัวเพลี้ยไฟ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ต้องใช้สารดูดซึม นะครับ อย่างเช่นแอเซนอย่างเงี้ย นะครับ ก็ต้อง อ่าฉีดพ่นป้องกันเพลี้ยไฟไว้ เรื่องนี้ผมมีตำนานมาเล่าให้ฟังหน่อย ไอ้คำว่าตำนานไม่รู้มันจำกันมานานหรือไงวะนะฮะ <laughs> หรือว่าต้องนานมาแล้ว ก็วันหนึ่งเนี่ยผมก็สมัยหนุ่มๆตกเย็นก็ขับรถออกเที่ยว สถานที่เที่ยวผมก็ไล่นาพี่น้องเกษตรกร ยุคนั้นยังไม่มีใครรู้จักทิดบ้วนครับ เพราะว่า เขาฟังแต่เสียง ยังไม่ได้ออกโทรทัศน์ นะครับ ก็ไปเจอสามีภรรยาคู่หนึ่ง เขาก็นั่ง ทดท้อห่อเหี่ยว และผมก็เห็นว่า แตงโมที่เขาปลูก โอ้โหเสียหายมากเสียหายมาก เสียหายมากจากอะไรจากเพลี้ยไฟครับ ยอดตั้งหมดเลยทุกต้น นะโอกาสติดลูกไม่มีละ ผมก็ไปสอบถามไปคุยกัน สองคนทะเลาะกันครับ ทะเลาะกันด่ากันว่ากันต่อว่ากัน นะยายเมียก็บอกกูบอกมึงแล้วว่าอย่าปลูก ฮะพูดเท่าไรมึงก็ไม่ฟัง ปลูกทำไมแตงโมเนี่ย อ่า แต่ผัวก็บอกว่าไม่จริงหรอก ถ้าห้ามอ่ะ ตอนปลูกทำไมมึงมึงมาช่วยล่ะแอบ <laughs> ทะเลาะกันครับ ผมก็บอกอย่าทะเลาะกันเลย นี่เรารู้ไหมว่ามันเป็นอะไรเนี่ย เขาบอกจะไปรู้มันเหรอ รู้แต่ว่ามันเป็นไอ้โต้งเชียว โก่งคอขันอยู่งี้ ผมก็เลยนั่งอธิบายความให้ฟัง แล้วปลูกแตงซ้ำที่หรือเปล่าก็บอกว่าซ้ำ ซ้ำแล้วเป็นไงก็เหี่ยวสิ อ้าว บอกก็งั้นก็อย่าซ้ำที่ พืชมีตั้งเยอะในประเทศไทยทำไมไม่เอาพืชอื่นมาปลูก นะครับ สองคนทะเลาะกัน สิ้นเนื้อประดาตัว ทิดบ้วนก็ไม่รู้จะทำไง ไม่รวยอะครับ แม่ผมก็นึก ไอ้การที่ไม่รวยเนี่ย มันไม่มีสตังค์จะไปช่วยอุ้มชูดูแลเขา วันหนึ่งลูกศิษย์ก็เดือดร้อน เกษตรกรที่ไปเจอมาก็เดือดร้อน เราก็เดือดร้อน ผมบอกเอ๊ะ ไอ้ปรัชญาชีวิตทิดบ้วน ตอนนั้นที่คิดตอนนั้นนะ น่าจะผิดแหละ หมายความว่าไงฮะ ตอนผมหนุ่มๆเนี่ยนะ ใครมาเรียกผมไปใช้งานทำงานนี่โอ้ยผมชอบ ผมไปเลยครับ ผมไปทำงานให้เขา แต่พอเขาจะจ่ายสตุ้งสตางค์ผมว่าผมไม่เอาอ่ะ ถามว่าทำไมไม่เอาอ่ะ เพราะว่า ผม กลัวว่างานออกมาไม่ดี เงินที่ผมจ่าย มาจ่ายให้ผมมันจะคุ้มหรือเปล่า ผมไม่เอา ผมบอกผมพอแล้ว ผมพอใจแล้ว ผมสนุก ผมสนุก ผมได้เที่ยว งานกาชาดนี่นะ ผมไปประกาศขาย สอยดาวอะนะ งานสอยดาว สอยกระประพฤกษ์อะ เจ็ดวันเจ็ดคืนไม่มีวันหยุด นะ โอ้ สนุกสนาน ไอ้ของที่สอยได้มากองอยู่ ข้างโต๊ะพิธีกรผมเต็มไปหมด คนก็ชอบ นะฮะ คุยสนุกสนานเฮฮาไป ผมก็เป็นอย่างนั้น แต่วันหนึ่งเนี่ย แฟน ตอนนี้ยังเป็นแฟนอยู่ ก็คือภรรยาปัจจุบันเนี่ย เขาบอกพี่ พี่ไม่รับเงินเขาต่อไปพี่เขาก็ไม่กล้าใช้พี่สิ พี่ก็รับมาดิ พี่ไม่เอาพี่ก็เอาไปทำบุญ พี่ก็ไปช่วยใครก็ได้ ผมก็เริ่มเอาสองอย่างมาผนวกกันเริ่มปิ๊งบอกเออจริงฮะ ถ้าเราไม่รวยเราช่วยคนไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่มีเงินเนี่ยเราช่วยใครไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น ผมก็เริ่มท่องคาถาใหม่ ฉันต้องรวย ฉันต้องรวย <laughs> แต่ท่านอย่าเข้าใจผิดว่า ที่บอกฉันต้องรวย ฉันต้องรวยนั้น อะไรก็เงินนะไม่ใช่ครับ ผมไปทำงาน ใครให้มาเท่าไหร่ก็เอา นะ เงินนี้ก็แยกจากจากเงินเดือน นะ ถ้าอยากจะใช้ของสุรุ่ยสุร่าย หรือว่าบำรุงชีวิตหน่อยก็เอา แล้วก็ใช้เงินก้อนนี้ แต่เงินเดือนนะไม่จำเป็นเลย โอ้ ผมบอกตรง ขี้เหนียวครับ ใช้เลี้ยงครอบครัวอย่างเดียวเลย นะ แต่จริงๆมันก็เงินเดือนก็ไม่เหลืออยู่แล้ว เพราะว่ากู้สหกรณ์มา <laughs> มันเขาหักหมด นะครับ พี่น้องครับ แล้วมันก็จริง พอรวยก็ช่วยคนได้ ผมยังนึกถึงชาวนาคนหนึ่ง วันหนึ่งเขาปลูกข้าว นะ ตอนนั้นโรคจู คือโรคใบหงิกของข้าวระบาดหนัก ทางราชการก็บอกว่า ให้หันตอนนั้นสุพรรณบุรีหกสิบข้าวสุพรรณบุรีหกสิบ ปลูกแล้วก็เป็นโรคจูโรคใบหงิกกันเยอะ คือข้าวโผล่ไม่พ้นหลวงใบเขียวใบธงม้วนงอเนี่ย ราชการก็บอกงั้นให้หันกลับมาใช้ข้าวพันธุ์กขยี่สิบเอ็ดกขยี่สิบสามซะก่อน ยุคนู้นนะ อ้าวชาวบ้านก็หันมาปลูกกขยี่สิบเอ็ดกขยี่สิบสาม ก็ปรากฏว่าไอ้กขยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามนี่ ก็ อ่อนแอต่อโรคไหม้ โรค blast บี แอล เอ เอส ที เนี่ย โรคไหม้ นะครับ ชาวนาที่ผมคุ้นเคยเขาก็ไปปลูก ปลูกแล้วก็ เป็นโรคไหม้ บ้านใกล้เรือนเคียงเป็นกันหมดไถทิ้งหมดแล้ว เหลือของเขา ชวนผมไปดู ผมก็บอกไหนลองพาผมไปหัวแปลงสิ ตรงไหนที่เริ่มเป็นนะ นะก็พาผมไป แล้วลมมันพัดไปทางไหน เขาก็บอกว่าเนี่ยเอาพอเอาหญ้าโปรยบอกเนี่ยอาจารย์พัดไปทางนี้ ผมก็บอกเอางี้นะ ให้ฉีดยาบอกชื่อยูกชื่อยาไปเรียบร้อย ช่วงนี้ ห่างไปห้าเมตร ให้ฉีดสามวันครั้ง ฉีดสักสามครั้ง แล้วห่างเลยออกไป ให้ฉีดเจ็ดวันครั้ง นะ เขาก็มองหน้าผมผมบอกมีอะไรอ่ะผมพูดอะไรผิด อ่าเขาก็ถามอยู่สองคำถาม คำถามหนึ่งบอกทำไมตรงนี้ต้องฉีดที อ๋อผมบอกตรงนี้เชื้อระบาดรุนแรง ไอ้ตรงนู้นไม่แรง ข้อต่อมาเขาบอกว่าอาจารย์ครับ ขอขัดใจหน่อยบอกมีอะไร ขอไม่ฉีดครับบอกทำไมอ่ะ ไม่มีเงินครับ แม่ตอนนั้นกำลังรวย ไปบรรยายที่ไหนมาไม่รู้ มีเงินในกระเป๋าอยู่หมื่นหนึ่ง นะ <laughs> ปรากฏว่า ผมบอกเอางี้อยากลองวิชา เท่ากับว่าแปลงนี้เป็นแปลงทดลองไปด้วย ผมบอกว่านี่นะเอาไปฉีด ไปซื้อ แต่ถ้าได้ข้าว ขอเงินคืน ถ้าไม่ได้ข้าว ยกให้ฟรีเลยหมื่นหนึ่งเนี่ย อ่าเราสร้างความมั่นใจขนาดนั้น ปีนั้นปรากฏว่าเขาได้ผลนะครับ คนอื่นไม่มีข้าวขายเขามีครับ ข้าวเขาได้ราคา เขามีเงิน โอ้ผมดีใจมาก จากบ้านเขาที่ เป็นไม้ไผ่ขัดแตะ ท่านเคยเห็นไหมไม้ลวกอะ ไม้ลวกมีไม้ขวางแล้วก็มาสอดสอดสอดเป็นผนังบ้านอะ หลังคามุงจาก เขาเปลี่ยนจากบ้านเขา หลังคามุงจากไม้ไผ่ขัดแตะเป็นอะไรครับ หลังคามุงสังกะสี แล้วผนังบ้านเริ่มเป็นอิฐบล็อกครับ โอ้ดีใจมากเลยที่ไปช่วยเขาได้ สนิทกัน สนิทสนมคุ้นเคย สนิทจนวันหนึ่งก็ยืมเงินผม คราวนี้ยืมเยอะเลย ยืมสามหมื่น <laughs> ผมหัวเราะทำไมครับ ผมได้ทำบุญตั้งเยอะครับพี่น้อง เพราะว่าสามหมื่นนะผมไม่ได้คืนครับ โดนชักดาบครับ เนี่ย แล้วชีวิตผมแปลกจริง ไอ้คนเขาจับจุดได้ว่าผมเป็นคนขี้สงสารนะครับ นะ เขาก็เลยมาหลอกผมเรื่อย เดี๋ยวนี้ผมตั้งปณิธานนะ ทำอะไรก็ได้ ถามอะไรก็ได้ ยังไงก็ได้ ห้ามยืมเงินเด็ดขาดนะฮะ แต่ถ้าจะให้ให้เองนะแต่มันไม่มีจะให้สิ แม่ผมเลยนึกถึงเพลงสุรพลนะ โอ้ยกลุ่มเหลือเกิน มีเงินไม่รู้จะใช้ที่ไหน จะฝากแบงค์หรือก็กลัวเงินหาย จะฝังดินไว้ก็กลัวไส้เดือนเอาไปกิน โอ้ยกลุ่มเสียกลุ่มอะไรเลือบเรื่อยไปแล้วนะ แล้วก็จะซื้อเรือบินที่มีรถที่มีเรือปีกบินอะไรต่ออะไรเนี่ย ก็ไปฟังเพลงนะ อ่าอันนี้ก็ร้องเพลงส่งท้ายนะครับ คุณท็อปผมก็คุยเรื่อยเปื่อยให้คุณฟังไปเรื่อยเลยนะครับ แฟนๆรายการท่านอื่นก็คงฟังด้วย คราวนี้ตอนสุดท้ายนี่สี่ตอนนะ ตอนสุดท้ายผมจะคุยกับคุณท็อปว่า ถ้าคุณท็อปไม่สืบสานปณิธานพ่อแม่ คือไม่ปลูกมันสำปะหลัง ไม่ปลูกอ้อย ไม่ปลูกข้าวโพด ไม่ปลูกแตงโม ที่ร้อยไร่ คุณท็อปจะบริหารจัดการที่ยังไง ติดตามฟังตอนต่อไปครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทยชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา สี่สิบ ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน